ยาหยี เดี๋ยวผมออกไปทำงานก่อนนะ วันนี้น้องชายของผม จะมาพักที่บ้านของเรานะ ถ้าผมยังไม่กลับมา คุณต้อนรับน้องชายผมด้วยนะ ได้ค่ะที่รัก คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทำงานให้สบายใจเถอะค่ะ เดี๋ยวทางนี้ หยีจะจัดการเองค่ะ ขอบคุณคุณมากนะที่รัก งั้นผมไปละ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ โชคชัยขับรถออกไปทำงาน เขาบอกกับภรรยาเขาว่า น้องชายของเขาจะมาพักที่นี่ สักอาทิตย์หนึ่ง เมื่อสามีของเธอสั่งแล้ว ยาหยีก็จัดเตรียมห้อง ไว้ให้กับน้องชายของสามีที่จะมาพักอยู่ที่บ้านของเธอ น้องชายของสามีเธอนั้น เรียนเพิ่งจะจบ ตอนนั้นเธอเห็นเขายังเล็กอยู่ แต่ตอนนี้เขาคงจะโตเป็นหนุ่มแล้ว ยาหยีจัดห้องเสร็จสรรพเรียบร้อย เธอก็ออกมาทำความสะอาดภายนอก ยาหยีเองไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกหรอก สามีของเธอให้อยู่แต่ในบ้าน เขาสงสารภรรยาของเขา เธอไม่ค่อยจะแข็งแรง เจ็บออดๆแอดแอดๆ ไปหาหมออยู่บ่อยๆ โชคชัยก็เลยให้ภรรยาของเขา พักอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องออกไปทำงานเลย เขาบอกว่า เขาหาเลี้ยงเธอได้ ยาหยีเองก็ไม่อยากหยุดอยู่กับบ้านหรอก แต่เหตุการณ์มันบังคับ หลังจากที่ทำความสะอาดบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เธอก็เลยมานั่งพัก สักพักหนึ่ง เสียงรถวิ่งเข้ามาจอด คงจะเป็นน้องชายเขานั่นแหละ ยาหยีนึกในใจ สักพักหนึ่ง ก็เป็นน้องชายของเขาจริงๆแหละ เขาถือกระเป๋าเดินเข้ามาในบ้าน ยาหยีเปิดประตูออกมาต้อนรับ สวัสดีครับ พี่สะใภ้ อ้าว แมน มาแล้วเหรอ แหม โตเป็นหนุ่มแล้วนะ หล่อซะด้วยสิ พี่น่ะ เห็นเธอตั้งแต่ตอนเล็กๆ ตอนนี้เรียนจบแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้ว จะมาพักอาทิตย์หนึ่งเหรอ ใช่ครับ อยู่นานกว่านั้นก็ได้นะ พี่ยิ่งเหงาๆอยู่ พี่ชายของเธอออกไปทำงาน พี่ก็อยู่บ้านคนเดียว พี่สะใภ้ของแมนพูดเหมือนกับว่า แมนเป็นเด็กอย่างนั้นแหละ จะให้เขาอยู่กับเธอเป็นเพื่อน แต่แมนนึกในใจว่า เขาโตเป็นหนุ่มแล้ว คงจะใกล้ชิดกับพี่สะใภ้อย่างเมื่อก่อนไม่ได้แล้วล่ะ เออ แมน เอากระเป๋าเข้าไปเก็บในห้องเลยนะ พี่จัดเตรียมไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แล้วออกมาทานข้าวกัน เออ พี่หยีครับ แล้วพี่โชคล่ะ พี่โชคบอกว่า อาจจะกลับค่ำนะ เขามีงานเยอะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พี่ เตรียมทำกับข้าวไว้เสร็จสรรพแล้วล่ะ ถ้าเขายังไม่กลับ เราก็ทานข้าวเย็นก่อนเลย โอเคครับ งั้นผมเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวผมมา จ้า ย่ายีมองตามหลังน้องชายของสามีของเธอ แล้วเธอก็ยิ้มอยู่ในใจ ไม่เห็นกัน แค่ไม่กี่ปี เขาโตเป็นหนุ่มแล้ว สูงมาก สูงกว่าพี่ชายของเขาซะอีก ไม่นานนัก แมนก็เอากระเป๋าไปเก็บ แล้วก็ออกมาหายายี เออ พี่หยีครับ ผมคิดว่า ผมก็อยากลงมาเรียนอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันนะ แต่ผมก็เกรงใจพวกพี่นะ ตายจริง จะเกรงใจพวกพี่ทำไมกันล่ะ ญาติญาติกัน มาพักที่นี่เลย จริงเหรอครับพี่หยี ทีแรกผมกะว่า ถ้าผมเรียนจบ ผมก็จะลงมาทำงาน แล้วก็พักอยู่กับพวกพี่ แต่ผมมาคิดดูอีกที ผมก็อยากเรียนต่อสูงๆ ดีแล้วล่ะ เรียนสูงๆ แก่ตัวมาจะได้สบาย ใช่ครับพี่ยาหยี เออ พี่หยีครับ ผมได้ยินข่าวมาว่า พวกพี่น่ะ อยู่กันมาตั้งหลายปีแล้ว ยังไม่มีน้อง เลยเหรอครับพี่หยี ใช่จ้ะแมน พี่น่ะ สุขภาพไม่ค่อยดี เจ็บออดๆแอดๆ พี่ก็เลยมีลูกยาก แล้วพี่หยีไปหาหมอบ้างหรือเปล่าล่ะครับ ไปสิ ไปตั้งหลายหมอ แต่ก็ไม่มีวี่แวว ว่าพี่จะท้องสักทีเลย เหรอครับ หมอบางคนบอกว่า พี่ชายของเธอน่ะ เป็นหมันนะ อ้าว เหรอครับพี่หยี แต่พี่ก็ยังไม่แน่ใจหรอก หมอบางคนก็พูดต่างๆกันไป เออ พี่หยีครับ สู้ๆนะ สักวันหนึ่ง พี่หยีจะต้องท้องแน่ๆ ผมมั่นใจ พี่ก็หวังเช่นนั้นแหละ เออ นี่ก็เกือบจะห้าโมงแล้ว เดี๋ยว พี่โทรหาพี่โชคก่อนนะ จ้ะพี่หยี จากนั้นย่าหยีก็โทรหาโชคสามีของเธอ เออ นี่แมน พี่โชคยังไม่กลับหรอกนะ เราทานข้าวก่อนดีกว่า โอเคครับพี่หยี จากนั้นทั้งสองคนก็นั่งทานข้าวกัน หยีรักน้องชายของสามีเธอเหมือนกับน้องชายของตัวเอง แต่แมนนั้นเขารู้สึกว่าพ่อเขาโตเป็นหนุ่มแล้ว เขาก็ไม่คุ้นเคยกับพี่สะใภ้สักเท่าไหร่ ตอนนั้น แมนยังไล่กอดพี่หยีอยู่เลย แต่พอมาตอนนี้ แมนโตเป็นหนุ่มแล้ว เขาเลยคิดว่ามันคงจะไม่ดีมั้ง ถ้าทำเหมือนแต่ก่อน หลังจากที่ทานข้าวกันอิ่มแล้ว แมนก็ไปนั่งคุยกันกับยาหยี เออ นี่แมน แมนก็โตเป็นหนุ่มแล้ว มีแฟนกับเขาบ้างหรือยังล่ะ แมนยิ้มอย่างอายๆ ยังหรอกครับพี่หยี ผมคิดว่า เรื่องแฟนน่ะเอาไว้ก่อน รอให้ผมเรียนจบ มีงานมีการทำซะก่อน ผมถึงจะตัดสินใจมีแฟน ดีแล้วล่ะที่เธอคิดได้แบบนั้น เออ ถ้างั้น พี่ไปนอนก่อนนะ แม่จะเข้าห้องไปนอนก่อนเลยไหมล่ะ ยังหรอกครับ พี่หยีง่วง พี่หยีก็ไปนอนก่อนเถอะ ผมนั่งเล่นสักพัก เผื่อว่าพี่โชคกลับมา ก็จะได้คุยกัน ผมคิดถึงพี่โชคมาก งั้นก็แล้วแต่เธอนะ พี่ไปนอนก่อนละ ครับผม จากนั้นยาหยีก็เข้าไปในห้องนอนพักผ่อน เพราะเธอทำงานบ้าน เธอเองก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน เธอเองก็ไม่ค่อยสบายอยู่ซะด้วย ส่วนแม่นั้น นั่งเล่นมือถืออยู่ตรงนั้น รอว่าพี่ชายเขาจะกลับมา แต่รอไปได้สักชั่วโมง โจ้ก็ยังไม่เลิกงาน แม่รู้สึกง่วง เลยเข้าไปนอนก่อน โชคเลิกงานกลับมาจนดึก พอมาถึงเขาก็หลับปานตาย มองหาไปที่ห้องน้องชาย ก็คิดว่าเขาคงหลับไปแล้วล่ะ พรุ่งนี้ค่อยคุยกันก็แล้วกัน ย่าอีเองก็นอนหลับ สามีกลับมา เธอก็ยังไม่รู้ตัว สามีมีกุญแจอยู่แล้วลูกหนึ่ง เขาก็เลยไขเข้าไป จากนั้นทั้งสองก็นอนหลับจนถึงเช้า รุ่งเช้ายาหยีลุกขึ้นมา เห็นสามีนอนอยู่ข้างๆ เธอก็เลยยิ้ม แหม คงเลิกดึกสิท่า ยาหยีกับโชคชัยเองไม่ค่อยมีเวลา ได้มีความสุขกันสักเท่าไหร่หรอก สามีก็ทำแต่งาน ส่วนภรรยานั้น ก็เก็บออดๆแอดๆ จนบางครั้งพวกเขาทั้งสองคิดว่า คงจะเป็นเพราะเหตุนี้กระมัง ที่พวกเขาทั้งสอง ไม่มีลูกด้วยกันสักที พวกเขาได้แต่สวดมนต์อ้อนวอน อยากมีลูก เพราะแต่งงานมาตั้งหลายปีแล้ว ก็ไม่มีวี่แววว่ายาหยีจะท้องสักทีเลย ยาหยีลุกไปชงกาแฟ แล้วก็มาปลุกสามีของเธอ พี่โจคะ ตื่นได้แล้วค่ะ สายแล้ว ไม่ไปทำงานเหรอ เออ พี่เลิกดึกไปหน่อย ไปจ้า วันนี้เข้าสาย บอกกับหัวหน้าไว้แล้ว เหรอคะ แล้วเจ้าแมนล่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง แมน โตเป็นหนุ่มสูงมากเลยค่ะ ไม่เห็นแมนตั้งหลายปี สูงกว่าพี่อีก หน้าตาก็ดูหล่อเหลานะ เหรอ เออ พี่โชคคะ แมนเขาบอกว่า เขาอยากจะมาเรียนต่อและพักอยู่กับเราที่นี่ อ้าว ได้สิ แล้วเขาจะมาหรือเปล่าล่ะ รอให้เรียนจบซะก่อน แมนว่าจะมาอยู่ เหรอ ถ้างั้น เดี๋ยวพี่จะออกไปทำงานแล้วนะ โชคก็ยังไม่ตื่นอีก พี่ไปปลุกเขาดีกว่านะ จ้า แล้วแต่พี่เถอะ จากนั้นโชคชัยก็เดินไปเคาะห้องน้องชาย แมนพอได้ยินเสียงเคาะประตู เขาก็สะดุ้งตื่น เมื่อคืนเขาก็นอนดึก จนเผลอนอนตื่นสาย แมน แมน ตื่นได้แล้ว ครับพี่ พอแมนเปิดประตูออกมา เขาก็โผกอดพี่ชายของเขา ด้วยความคิดถึง ผมคิดถึงพี่โชคมากเลยนะ พี่ก็คิดถึงเธอ ว่าแต่จะมาอยู่สักกี่วันล่ะ ผมว่าจะมาอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง ทำไมอยู่น้อยจัง เดี๋ยวผมดูก่อนนะคะพี่ บางทีก็อาจจะเลทๆ แล้วแต่เธอเถอะนะ พี่จะออกไปทำงานแล้ว เธออยู่บ้าน ก็ช่วยพี่สะใภ้ของเธอทำความสะอาดก็แล้วกัน ได้ครับ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ทำงานให้สบายใจเธอ เรื่องงานบ้าน เดี๋ยวผมช่วยพี่สะใภ้เอง ขอบใจมากนะ พี่ไปทำงานก่อนละครับผม ตอนเย็นค่อยเจอกัน พี่ชายบอกกับน้องชาย จากนั้นโชคก็ขับรถออกไปทำงาน ย่าหยีเดินมาพอดี เห็นพี่ชายกับน้องชายคุยกัน เธอก็มีความสุข อ้าว พี่โชคไปแล้วเหรอแมน ไปแล้วครับ เออ พี่หยีครับ เดี๋ยว ผมจะช่วยพี่ทำความสะอาดเองนะ ผมอยู่บ้านเฉยๆ ไม่มีอะไรทำ ผมจะช่วยงานบ้านพี่หยีเอง ไม่เป็นไรหรอกจ้า พี่ทำได้ ไม่ได้นะครับ พ่อแม่ผมสอนว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น แหม สุภาษิตนี้ยังใช้ได้อยู่เหรอ ได้สิครับ เดี๋ยวพี่หยีนั่งพักผ่อนเถอะนะ เดี๋ยวผมทำเอง จากนั้น แมนก็ทำงานบ้านช่วยพี่สะใภ้ของเขา ถูบ้านกวาดบ้านทำทุกอย่าง พี่สะใภ้นั่งมองน้องสามีทำงาน แล้วเธอก็อดยิ้มไม่ได้ ผู้ชายอะไรกัน ทำงานบ้านก็เป็น สงสัยอยากมีเมียแล้วล่ะมั้ง ยาหยีนึกในใจ แล้วก็หัวเราะเบาๆ แม่หันมาเจอพอดี พี่หยีครับ พี่หยีขำอะไรเหรอ เออ พี่กำลังคิดว่า เธอน่ะเป็นคนขยัน ทำงานบ้านเหมือนผู้หญิงเลย อยากจะมีแฟนแล้วล่ะสิ ถึงได้ทำงานแบบนี้เป็น แหม พี่หยีก็ ทำงานบ้าน มันเกี่ยวกันด้วยเหรอครับ เกี่ยวสิ โบราณเขาบอกว่า ถ้าใครทำงานบ้านเป็น ก็แสดงว่าคนนั้นอยากมีแฟน แม่หัวเราะขำๆ แบบนั้นเลยเหรอ พี่หยี ใช่สิ ว่าแต่เธอน่ะ อยากมีแฟนหรือยังล่ะ แมนยิ้มเขินๆ ผมเองก็อยากมีนะ พี่หยี แต่ว่า คงไม่มีใครมาสนใจผมหรอก หน้าตาก็อย่างนี้ แหม พูดออกมาได้ ว่าไม่มีใครสนใจ หน้าตาก็ดูหล่อเหลา ถ้าพี่เป็นสาวๆล่ะก็ เสร็จพี่ไปนานแล้ว ยาหยี พูดหยอกน้องสามีของเธอ แหม พี่หยีก็ชมผมเกินไป พี่หยีครับ พี่หยีไปนั่งพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวผมจะไปถูพื้นตรงนั้นก่อน เอางั้นเหรอ ครับผม จากนั้นย่าหยีก็ไปนอนพักอยู่ตรงโซฟา เธอเผลอนอนหลับ อย่างไม่รู้ตัวเลย ย่าหยีใส่ชุดบางๆ พอเธอหลับ ชุดกระโปรงของเธอก็ถลกมาถึงโคนขา แมนเดินถูพื้นออกมาตรงนั้น พอมองเห็นรูปร่างของพี่สะใภ้แล้ว เขาเองก็ยังหนุ่มยังแน่น เขาหยุดมองพี่สะใภ้อยู่ตรงนั้น อย่างลืมตัว พี่สะใภ้ของเขานั้น รูปร่างหน้าตาก็ดี ผิวพรรณดี แมนคิดในใจว่า สาวๆบางคนเทียบไม่ได้เลยละ คิดอะไรเพลินๆเรื่อยเปื่อย จนลืมตัวไปว่า ผู้หญิงคนที่นอนอยู่ตรงหน้าเขานั้น คือพี่สะใภ้ของเขา แมนยืนมองพี่สะใภ้อยู่ตั้งนาน เธอก็ยังไม่ตื่น แมนนั่งลงข้างๆ ตรงปลายเท้าของยาหยี เขาเผลอลืมตัว เอามือไปจับที่ตรงขาของยาหยี แล้วก็ลูบขายาหยีเบาๆ จนยาหยีนั้นเคลิบเคลิ้มอย่างลืมตัวเช่นกัน ยาหยีสะดุ้งตื่น อ้าว แมน นี่เธอกำลังทำอะไรนะ เออ เปล่าครับ พี่หยี ผมขอโทษด้วยนะ ผมลืมตัว ยาหยียิ้มให้กับน้องชายของสามี พี่ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย นั่งลงก่อนสิ จะรีบไปไหนล่ะ เออ พี่หยีครับ เดี๋ยวผมจะไปทำงานตรงโน้นก่อน ไม่เอา นั่งคุยกับพี่ก่อน เออ เดี๋ยวพี่โชคกลับมา เห็นมันจะไม่ดีนะครับ พี่โชคน่ะ กว่าจะกลับ ก็เกือบค่ำๆนู่นแน่ เธอทำงานบ้านจนเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ เออ ใช่ครับ พี่หยี พ่อแม่เห็นยาหยีพี่สะใภ้ของเขา พูดจากับเขาดีๆ อย่างไม่ถือตัว เขาก็เลยนึกแผนการเอาไว้ในใจ แล้วก็บอกกับพี่สะใภ้ไว้ว่า พี่หยีครับ พี่หยียังต้องการอยากมีลูกกับพี่โชคหรือเปล่าครับ อยากสิ เธอมีวิธีเหรอ ผมมีวิธีครับ ยังไง พี่งงไปหมดแล้ว ถ้าผมบอกพี่หยีแล้ว พี่หยีจะทำตามหรือเปล่าล่ะ แล้วพี่หยีก็ห้ามบอกพี่โชคด้วยนะ หยียิ่งทำหน้างง เอาละแมน จะบอกอะไรพี่ก็บอกมาเถอะ พี่รับปากทุกอย่าง ขอให้พี่ท้อง มีลูกกับพี่โชค พี่ก็พอใจแล้ว งั้นเอียงหูมาสิครับ ผมจะบอกอะไรดีๆ หยีเอียงหูไปหาแมน แมนกระซิบบอกที่ข้างหู พ่อหยีได้ยินคำที่แมนบอก เธอก็ตกใจ ตายจริง เธอไปได้แผนนี้มาจากไหน จริงๆนะครับพี่หยี ถ้าพี่หยีทำตามที่ผมบอก พี่หยีจะมีลูกทันทีเลยครับ แล้วถ้าพี่โชครู้ล่ะ พี่หยีก็อย่าไปบอกพี่โชคสิ เออ มันจะดีเหรอแมน ดีสิครับ พี่โชคก็ออกไปทำงานทุกวัน ส่วนผมก็อยู่กับพี่หยี พี่โชคจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะครับ พอพี่หยีท้อง พี่โชคก็คงจะดีใจ จนเวลาถึงป่านนั้น ผมก็คงกลับบ้านไปแล้ว หยีนิ่งสักพัก เธอก็เลยบอกกับแมนไปว่า เอางั้นเหรอแมน อย่างนั้นสิครับพี่ หยีเองก็มีความต้องการอยู่เหมือนกัน เพราะว่าโชคนั้นเลิกงานกลับมาก็หลับปานตาย พอมาเจอน้องชายของสามี หน้าตาหล่อเหลา ถูกสเปคเธอเหมือนกัน และอีกอย่างที่สำคัญ เธอก็อยากมีลูกกับโชคสามีของเธอ ถ้าเป็นไปได้อย่างที่แมนบอก โชคก็คงจะดีใจ หลังจากนั้นพวกเขาสองคนก็ปฏิบัติการ ในที่สุด พวกเขาทั้งสอง ก็ตกเป็นของกันและกัน หลังจากนั้นหลายวันผ่านไป แมนกับพี่สะใภ้ของเขา ก็แอบเจอกันอยู่เรื่อยๆ โดยที่พี่โชค พี่ชายของเขาไม่รู้เรื่องเลย ถึงเวลาแมนก็ขอตัวกลับบ้าน ตามที่เขาบอกกับพี่ชายและพี่สะใภ้เอาไว้ ส่วนยาหยีนั้นก็รู้สึกแปลกๆ เธอคลื่นไส้อาเจียน จากนั้น โชคก็พาภรรยาของเขาไปหาหมอ หมอบอกว่ายาหยีท้อง โชคดีใจอย่างบอกไม่ถูก เขากอดภรรยาเขาไว้ในอ้อมอกของเขา ยาหยี ในที่สุด เราก็จะมีลูกกันแล้ว ผมดีใจที่สุดเลย หยีก็ดีใจค่ะพี่โชค ต่อจากนี้ไป เราจะมีไอ้ตัวเล็ก เราจะมีโซ่ทองของใจแล้วนะคะ พี่โชค จ้า พี่สัญญาว่า พี่จะดูแลเขา เลี้ยงดูเขา ให้เป็นเด็กดี ค่ะพี่โชค ทั้งสอง ต่างก็ดีใจ ส่วนยาหยีนั้น เธอรู้ดีว่า เด็กในท้องของเธอนั้น ไม่ใช่ลูกของโชคหรอก แต่เป็นลูกของน้องชายของโชค แต่ยี ก็ไม่ได้บอกกับสามีของเธอเลย จนกระทั่งเวลาผ่านไป ยีคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชาย หน้าตาน่ารักน่าชังมาก โชคดีใจเป็นที่สุด เขารักลูกชายของเขามาก เขาบอกกับยีว่า ยี และลูก คือสุดที่รัก และยอดดวงใจของเขา แล้วพวกเขาทั้งสามคน ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ส่วนแมนนั้น หลังจากที่เขาเรียนจบแล้ว เขาก็ไม่ได้ลงมาหาพี่สะใภ้กับพี่ชายของเขาหรอก เพราะเขากลัวว่า ความลับของเขากับพี่สะใภ้ จะแตกเสียก่อน แต่เขาก็ดีใจกับพี่ชาย และพี่สะใภ้ของเขา อย่างสุดซึ้ง อีกอย่างเขาก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้พี่ชายกับพี่สะใภ้ ได้มีลูกด้วยกัน เขาเองก็มีความสุขเช่นกัน